ครับขณะนี้นะครับอยู่ที่ร้านนะครับเคบับนะครับสาขาลาดกระบังนะครับซึ่งเป็นสาขาใหม่นะฮะซึ่งเปิดวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ก็นะครับมี พนักงานนะครับพร้อมนะครับรวมถึงลูกค้าเยอะมากนะเมื่อกี้ผมต้องต่อคิวนะฮะตอนนี้เหลือคิวผมคิวสุดท้ายนะฮะ คนที่เป็นกุ๊กวันนี้ที่เห็นก็คือคุณยาซีนนะฮะมาจากแม่สอดเลยนะครับ ซึ่งจะมีความถนัดทางด้านเคบับเป็นพิเศษนะครับ ก็นะครับได้มาขายเนี่ยก็ที่ท่านเห็นนะครับ เนื้อก้อนใหญ่เหลือแค่นี้นะครับส่วนไก่ก็ จากก้อนใหญ่เหลือครึ่งก้อนนะครับคิดว่านะครับ เย็นๆนะฮะมืดๆร้านที่นี่ปิดกี่ทุ่มครับ
2 ทุ่ม
2 ทุ่มนะฮะก็คิดว่าน่าจะหมดนะ2 ทุ่มนะฮะครับนี่ฮะ เหลืออีกไม่มากเลยนะครับท่านที่อยากจะมาชิมนะฮะหรืออยากจะมา ที่นะครับลาดกระบังนะผ่านมาที่ลาดกระบังนะครับที่พาทิโอลาดกระบังก็เชิญได้เลยนะครับที่ด้านนี้ด้านในก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับอุปกรณ์พร้อมนะครับด้านหลังนะครับที่กำลังละหมาดอยู่นั่นก็คือเป็นภรรยาของเจ้าของร้านนะครับอันนี้ก็คือคนขายนะครับอันนี้ก็คือลูกของเจ้าของร้านนะฮะเล่นกันอยู่ใต้เคาน์เตอร์นะครับ ก็นะครับนี่กรรมวิธีการทำนะฮะ กรรมวิธีการทำนะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า อันนี้ย่างนะครับปิ้ง แล้วเสร็จนะฮะปิ้งแป้งเสร็จก็เอามาใส่นะฮะใส่ พวก accessory ต่างๆนะฮะผักกาดนะครับมะเขือเปรี้ยวนะฮะแล้วก็ กรรมวิธีก็คือตัดเนื้อมาต้องชั่งก่อนนะฮะเพื่อจะได้ความสมดุลแล้วก็ได้ทุก ชิ้นนะฮะเท่ากันนะครับนี่ก็กำลังปรุงอยู่นะให้เห็นการปรุงเลยนะครับ ครับ นี่ครับ เคบับแท้นะครับจากตุรกีนะฮะอันนี้ก็เป็นหุ้นส่วนใหญ่นะฮะอันนี้ก็เป็นหุ้นส่วนใหญ่อีกคนหนึ่งนะครับที่ ได้ ทำเคบับนะฮะทั่วประเทศไทยนั้นหลายที่โดยเฉพาะเชียงใหม่มี 4-5 ที่นะครับส่วนกรุงเทพนะขณะนี้นะมีแล้ว4ที่นะครับก็มีที่ราชพฤกษ์นะครับมีที่ลาดกระบังแห่งนี้นะฮะแล้วก็มีที่ประตูน้ำนะครับรวมถึงบางกะปินะครับบางกะปิกำลังจะเริ่มนะครับผมก็จะต้องไป ทำให้เขานะครับตกแต่งความสวยงามให้เขาที่บางกะปิอีกนะครับ ถ้าท่านใดนะครับสะดวกนะครับก็แวะมาเลยนะครับมาชิมนะครับเคบับนะครับ original นะครับจากตุรกีครับ